สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 10 สิงหาคม 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,261.01 ย่อตัวต่ำสุดเพียง 1,260.56 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,278.66 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,277.15 บวกขึ้นมาถึง 16.91 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ทะยานขึ้นประมาณ 1.34% หลังจากราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงกระตุ้นจากสถานการณ์ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ราคาทองคำทะยานขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบ 2 เดือน ขณะที่เกาหลีเหนือกำลังพิจารณาเรื่องแผนการยิงขีปนาวุธไปยังเกาะกวม ซึ่งเป็นดินแดนของสหรัฐในมหาสมุทรแปซิฟิก ขณะที่ท่าทีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐยังคงแสดงถึงท่าทีแข็งกร้าวและแสดงถึงแสนยานุภาพของอาวุธนิวเคลียร์ในฝั่งสหรัฐเช่นกัน ประเด็นดังกล่าวทำให้นักลงทุนในตัวตลาดเงินและตลาดทุนจับตาความผันผวนและความเสี่ยงจากสถานการณ์ความตึงเครียดดังกล่าวอย่างใกล้ชิด ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งหรือยั่วยุกันเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ ปัจจัยดังกล่าวก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติม สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 786.869 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1530.59 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปได้ระดับ 16.91 บวกขึ้นมา 0.49 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปได้ระดับ 22,048.70 จุด อ่อนตัวลง 36.64 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปได้ระดับ 1.1747 อ่อนตัวลง 0.0002 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปได้ระดับ 95.50 อ่อนตัวลง 0.15 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนจากทรัมป์โอสหรัฐมีคลังอาวุธนิวเคลียร์ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐระบุในทวิตเตอร์ว่าคลังอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐมีความเข้มแข็งและมีอำนาจมากกว่าในอดีต คำสั่งแรกของผมในฐานะประธานาธิบดีก็คือการให้มีการฟื้นฟูและปรับปรุงอาวุธนิวเคลียร์ของเราให้มีความทันสมัย ขณะที่คลังอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐมีความเข้มแข็งและมีอำนาจมากกว่าช่วงที่ผ่านมา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุในทวิตเตอร์ ทั้งนี้ข้อความในทวิตเตอร์ของโดนัลด์ทรัมป์ยังมีการระบุว่าจงเตรียมพร้อมและมีโอกาสเล็กน้อยที่ผู้นำที่น่ากลัวจะนำเราไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเขามีการระบุเอาไว้ในทวิตเตอร์ของเขาเช่นกัน นอกจากนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังเตือนเกาหลีเหนือที่ต้องเผชิญกับไฟความเดือดดาลจากสหรัฐอย่างแน่นอน หากยังคงดึงดันที่จะทำในสิ่งที่เป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐมากกว่านี้ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวยังคงทำให้นักลงทุนในตัวตลาดทองคำจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อย่างไรแล้วก็ตามมีหลายฝ่ายออกมาพยายามลดความตึงเครียด ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวอาจจะทำให้สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย และกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงขายเข้ามายังตัวตลาดทองคำ โดยล่าสุดฝรั่งเศสวอนทุกฝ่ายลดความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี ฝรั่งเศสเรียกร้องให้ทุกฝ่ายดำเนินความอย่างมีความรับผิดชอบ และลดความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีหลังจากเกาหลีขู่โจมตีเกาะกวมของสหรัฐ ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่โจมตีเกาหลีเหนือหากยังมีการ หรือมีการแสดงพฤติกรรมคุกคามสหรัฐ ทั้งนี้ฝรั่งเศสขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายดำเนินการอย่างมีความรับผิดชอบ โดยโฆษกของฝรั่งเศสกล่าวและเสริมว่าฝรั่งเศสมีความกังวลต่อสถานการณ์ในขณะนี้ อย่างไรแล้วก็ตามดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อยวันนี้ หลังคลายความวิตกกังวลเรื่องสถานการณ์เกาหลี ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวลงในวันพุธ แต่มีการฟื้นตัวขึ้นและลดช่วงติดลบลงในช่วงท้ายตลาด เนื่องจากนักเก็งกำไรกลับเข้ามาช้อนซื้อหุ้น หลังจากมุ่งความสนใจไปที่ความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจโลก และผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ทั้งนี้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศ ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐยังมีการออกเตือน และแสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตรต่อเกาหลีเหนือ โดยยังคงบ่งชี้ว่าเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามอย่างสหรัฐอย่างชัดเจน ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลง 36.64 จุด หรือว่า 0.17% S&P 500 ปรับตัวลง 0.90 จุด หรือว่า 0.04% NASDAQ มีการปรับตัวลง 18.13 จุด หรือว่า 0.28% การลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,266 1,251 และ 1,243 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,287 1,295 และ 1,309 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน แม้ทิศทางราคาทองคำจะเป็นบวก แต่เมื่อราคาขยับขึ้นยังมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา อย่างไรแล้วหากราคาขยับขึ้นทดสอบแนวต้านระดับ 1,287 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะมีการแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง เพื่อรอการอ่อนตัวลงมาของราคาเพื่อเข้าซื้ออีกครั้ง ทั้งนี้หากราคาอ่อนตัวลงไม่หลุดแนวรับระดับ 1,266 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังแนะนำเข้าซื้อที่ระดับดังกล่าว เนื่องจากประเมินว่าเป็นลักษณะของการอ่อนตัวเพื่อสะสมกำลังหรือสะสมแรงซื้อ เพื่อที่จะขยับขึ้นต่อของราคาอีกครั้งสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ